สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสันลมจอย ชาแนล เห็นแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาผัดถั่ว พริกแกง มีถั่วฝักยาวซอยเรียบร้อยแล้วครับ มีหมู มีผงชูรสน้ำปลา ใบมะกรูดใบโหระพาแล้วก็พริกแกงพริกแกงนี่มีกระเทียมหอมเตียมแล้วก็พริกนะครับกะปินะครับตำรวมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดเลยนะครับผัดถั่วกันนะครับเอากระเทียมลงไปแล้วนะครับ กระเทียมลงไปผัด ตามด้วยพริกแกงลงไปแล้วครับ ตามด้วยหมูนะครับ ลงไปผัดกันด้วยพริกแกงนะครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปแล้วนะครับ ผัดรวมกับพริกและก็หมูนะครับ ผัดกลับไปกลับมานะครับจน ผัก จนถั่วสุกนะครับ ตามด้วยน้ำล้างโคกลงไปแล้วครับ ต่อไป เอาน้ำปลา ลงไปครับเครื่องปรุงไปแล้วนะคือน้ำปลาลงไปแล้วครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ
หน่อยนะน้อง
ตามด้วย น้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่งครับ คน คลุกเคล้านะครับ
รสดี
เครื่องปรุงรสนิดหนึ่งลงไปนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับให้กลมกล่อมให้นัวนะครับ ติดตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดลงไปแล้วครับ ตามด้วยใบโหระพาลงไปแล้วครับ เพิ่มรสชาติให้มีกลิ่นหอมนะครับ ผัดเผ็ดถั่วนะครับ ผัดเผ็ดถั่ว ผัดเผ็ดถั่วหมูนะครับ มาชิมดูก่อนครับ ชิมดูก่อน ตอนนี้ผัดเผ็ดถั่วใส่หมูก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ช่องสันลมจอยก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่ได้รับได้ชมการผัดเผ็ดหมูใส่ถั่วครั้งนี้นะครับ สันลมจอยก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ